สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ วันนี้มาพบกับ Pick a Card ในหัวข้อธรรมดามากเลยนะคะ ธรรมดาแบบไหนก็คือไม่ค่อยมีอาจจะเป็นหัวข้อที่ไม่ได้เป็น อยู่ในความนิยมเนาะเป็นหัวข้อแบบ คือคิดขึ้นได้ว่าคนเราในชีวิตประจำวันเราต้องเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะ ก็เลยหยิบยกหัวข้อนี้ขึ้นมาเนาะเป็น topic ให้คุณ ได้ ลองเอ๊ะ ลองอะกันดูนะคะ นั่นก็คือหัวข้อช่วงนี้คุณจะได้เดินทางไปไหนหรือเปล่านะคะ deck ที่หนึ่ง ช่วงนี้คุณจะได้เดินทางไปไหนหรือเปล่า บางคนอาจจะอยากเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ แล้วก็ ด้วยความเครียด ด้วยความเบื่อหน่าย ด้วยความเซ็ง นะคะ ในเรื่องต่างๆ ในการใช้ชีวิตที่มันค่อนข้างจะยากลำบากนะเราอาจจะอยากเดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจ นะคะ ก็มาดูหัวข้อนี้ได้นะคะ ไม่ใช่เรื่องความรัก แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีก เรื่องหนึ่งในชีวิต นี่คือ deck ที่หนึ่งนะคะ Number two deck ที่สอง Number three deck ที่สามนะคะ นึกถึงตัวเองนะคะ ไม่ต้องคิดถึงใคร ทำสมาธิ แล้วก็เอาไพ่สีที่คุณชอบหน้าหลังไพ่ที่คุณ รู้สึก รู้สึกดึงดูดก็เอานั้นนะคะปะ แล้วเราจะใช้ Oracle เอ่อ Clarify ให้คุณก็คือ จักระนะคะตัวนี้เนาะ อืมไม่ได้เอามาใช้สักพักแล้วเนาะ ลองดูนะคะ แป๊บนึงนะคะขอ ขยับ มานะคะ ไปเลือกกันเลยนะคะ กองที่หนึ่งค่ะ อยากได้ไพ่ใหม่มากเลย <laughs> แต่ลูกสาวบอกว่าไพ่แม่ก็เยอะแล้วนะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ลืมนะคะ เดือนที่แล้วเนี่ย มี เงินพิเศษเข้ามา แต่ก็ทางที่จะเก็บกักไว้ซื้อนะ นะคะ ให้รางวัลตัวเองซะเยอะเลย ก็เลย อดเลยนะคะ ก็เป็นค่าใช้จ่าย ค่าขนมนมเนย แล้วก็ ให้ค่าขนมลูกสาวไปนะคะ นิดหน่อยเนาะ ก็เลยหมดเลยนะคะ มา Queen of Swords นะคะ Queen of Swords เนาะ อืม หนึ่งดาบ คุณมีการตัดสินใจหรือคิดจะทำอะไรบางอย่างนะกำลังมีความคิดอยู่ตอนนี้นะ คิด คิดอยู่ นะคะ เป็นไพ่ของการใช้ความคิดการตัดสินใจนะคะ คุณกำลังอยากจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง อย่างเด็ดขาด ก็ได้นะ ลองดูว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร Seven of Cups อาจจะกำลังคิดตัดสินใจที่จะ ทำอะไรใหม่ๆ อาจจะเป็นโปรเจกต์งานนะคะ อยากจะทำงานใหม่ อยากจะเปลี่ยนงานนะคะ อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ อยากจะทำงานใหม่ๆ ที่มันไม่ใช่งานที่คุณทำอยู่ณปัจจุบัน อยากจะไล่ล่าตามหาความฝันก็ได้นะคะ อยากจะไล่ล่าตามหาความฝันก็ได้นะ เจ็ดถ้วยนะ Seven of Cups นะ ขึ้นมาตรงนี้นะ อยากจะทำอะไรที่มันตามใจตัวเองมากขึ้น อาจจะหาความสุขความบันเทิงเข้าตัวเอง หรือไม่ก็เป็นงานใหม่ ทางเลือกใหม่ ตัวเลือกใหม่ในการทำงาน ช่องทางทำมาหากินใหม่ๆ ที่คุณอาจจะ ใฝ่ฝันมานานแล้วอยากทำ แต่ยังไม่ได้ลงมือทำ แต่เดือนนี้คุณอาจจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะตัดสินใจนะ กองที่หนึ่ง แต่ได้ทำหรือเปล่า ยังนะ ยังไม่ลงมือ มันเป็นไพ่ของความนิ่ง Queen Queen หรือ King King เหรียญนะ อืม น่าจะเป็น King King of Pentacles ขึ้นมานิ่งเลย ยังไม่ตัดสินใจ นิ่งอยู่ นิ่งอยู่นะ ยังไม่ตัดสินใจ อ่า มีไพ่ King กับ Queen ขึ้นมา เอ้ย หรือ Eight Eight of Pentacles อืม โอเค อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงนี้อาจจะใช้เงินนะคะ คุณอาจจะเปย์ตัวเอง อาจจะใช้เงินนะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะ ธาตุดินธาตุลมนะ อยากจะเปย์ตัวเอง เนี่ย อยากจะซื้อของ ให้ตัวเอง หรือกำลังจะได้รับของขวัญของมีค่า จากใครสักคน อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีแฟน แต่ถ้าเกิดมีคู่สามีภรรยาอะไร คุณอาจจะได้รับ รับโชคหรือว่า เล่นนะ เสี่ยงก็ลองดูอาจจะมีโชคนะคะ เล็กๆน้อยๆนะ จะได้เงินมา หรือคาดหวังว่าจะได้เงินหรืออะไรเงี้ยก็จะได้ ถามว่าเรื่องการเดินทางเดี๋ยวจะมาดูกัน ยังไพ่การเดินทางยังไม่ขึ้นนะคะ สี่ถ้วย มีความเบื่อหน่ายเซ็งอ่ะ พอคุณเบื่อแล้วเออ คุณอาจจะไปใช้เงิน นะ เอ่อ พอคุณเบื่ออาจจะสนองนี้ตัวเองโดยการใช้เงินไปซื้อของที่มันค่อนข้างมีราคาแพง คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบของพวกมีมูลค่า อย่างอาจจะเป็น นาฬิกากระเป๋า อะไรพวกนี้ที่มันเป็นแบบของแบบของฟุ่มเฟือยของ ซื้อทองซื้ออะไรนี้ก็ได้นะ ซื้อทองเก็บซื้ออะไร อืม เพราะว่าช่วงนี้แบบเซ็งอ่ะ คุณมีอารมณ์แบบว่า โอ้ย พอมันเบื่อ พอเกิดความเบื่อความ เซ็ง คุณอาจจะแบบ เฮ้ย ไปแบบเขาเรียกอะไรนะ เป็นวิธีการแบบผิดๆที่แบบว่า อยากจะใช้เงิน <laughs> แบบสนองความ ความเบื่อความเซ็งของคุณเนาะ มาดูที่คุณจะได้เดินทางไปไหนไหมตาม topic เลย นี่ยังไม่เห็นไพ่การเดินทางขึ้นนะ
ลืมไปเลยครับ พอหลายวันทีก็ ถึงหน้าลูกค้าอย่างนี้นะ บางทีจะกลับกรุงเทพ
อืม
ได้สองอาทิตย์จะกลับบ้านที
อืม เอ่อ The Star คุณอาจจะเป็นคนที่ มีรูปร่างหน้าตาดี โดดเด่น หรือตอนนี้อยากจะทำอะไรที่มันได้รับการยอมรับ หรืออาจอยากจะไปอัพสวยปะนะ อาจอยากจะไปทำความเสริมสวยเปลี่ยนสีผมอะไรพวกนี้เนาะ อยากทำตัวเองให้ดูดี ไปเปลี่ยนลุคปรับลุคใหม่ก็ได้นะคะ อาจจะดูดีขึ้นนะคะ ตอนนี้แบบฉันอยากสวยอะไรเงี้ยนะ เกิดความแบบอยากดูแลตัวเอง อยากสวย อยากแต่งตัว คือสมมติว่าถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่า เอ่อทำงานมาตลอดอะไรเงี้ย แล้วไม่ได้ค่อยได้มีเวลาไปเปลี่ยนลุค หมายถึงว่าอาจจะไปตัดผมที่ตอน